หากูอยู่หรือ แน่ ใครเป็นแฟนซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดนะจ๊ะไม่ควรพลาดประโยคนี้นะ และที่สำคัญวันนี้ชมพู่อยู่ที่คอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดเกิดมาเป็นมัมหมี่ทั้งทีอยากพลาดลูกๆได้ยังไงล่ะ ยอมไม่รับงานหนึ่งวันเพื่อจะมาดูลูกๆนะคะพลาดไม่ได้เลยจะบอกว่า นี่ก็อุตส่าห์ไปตะบี้ตะบันกดบัตรมาได้หนึ่งวันคือวันที่สิบเจ็ดวันนี้นะจ๊ะชมพู่อยู่ที่โซนบีคนอะมากันตั้งแต่แปดโมงเช้าทุกคนเพราะว่าเขามีมาลงทะเบียนมี benefit นี่ก็สละสิทธิ์ถ่ายรูปไปเมื่อเช้าไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วดูด้านในโอ้โห คนเพียบเลยจะบอกว่าตอนแรกจะไม่แต่งอะไรเลย แต่ตอนที่ไลฟ์สดคุยกับลูกๆหลังๆบอกแม่แม่ fitting ชุดยัง fitting ชุดอะไรวะแม่เขาตัดชุดตัดชุดเลยเหรออุ้ยก็เลยบอกว่าเอาสักหน่อยกันละกันไปรื้อๆมาเจอผ้าไทยสักนิดนึงเอามาประดับเครื่องประดับไทยของคุณยายมีอยู่ก็เลยเอามาใส่ แล้วก็ไม่ได้ใส่คนเดียวจับลูกๆใส่ด้วยถ้าเราอายุไม่ได้ใส่ลูกจับลูกๆใส่ด้วยอ่า เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆงานกันเพราะว่ามีการทำโปรเจกต์มีการแจก giveaway มีอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้มาคอนเสิร์ตเลยในรอบ ยี่สิบ ปีจริงๆใครลากมาก็ไม่มาได้บัตรฟรียังไม่มาไม่ออกจากบ้านเลยแต่ เพื่อเขมจิราต้องรอด เพื่อลูกๆมาจ้ะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูรอบๆงานกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ทุกคนรอบๆงานก็จะมีแบบว่าเป็นซุ้มแบบว่าให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นซุ้มที่ทำไว้แต่ว่า เหมือนก็จะเป็นแฟนคลับทำด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้จะเป็นอารมณ์เหนือเหนือเพราะเก่งน้ำปิงก็เป็นคนเหนือเจ้า เหมือนมางานแต่งงานนะเหมือนมางานแต่งงานเก่งน้ำปิงเนาะเอออันนี้เป็นแบบซุ้มเหนือเหนือหน่อยถ้าถัดไปก็จะเป็นนี่ นี่พี่เก่ง โอ้อันนี้น่ารักมาก ก็จะเป็นแต่ละซุ้มต่างๆ ซึ่งถ้ามาก่อนเวลาก็จะมีเวลาแบบว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นเก็บ moment ได้นะคะยายปุ๋มก็น่ารักตอนนี้โต๊ะที่วางของขวัญให้ลูกๆเนี่ยไม่พอจะวางแล้วนะเนี่ย ก็จะมีแฟนคลับจากหลาย ๆ ที่ที่เขาแบบทำซุ้มให้น้องๆ เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะแบบพอพอรวมของเลยน่าจะอยู่ในที่เดียวกันแล้วให้น้องๆได้ถ่ายรูปนั่นแหละ ได้รูปเนี่ยพี่เต้ยหล่อมากโอ้ยแต่ทุกอันเพิ่งสังเกตว่ามีลายเซ็นน้องอยู่ด้วยข้างล่างเอาไปไว้ใต้หมอนเผื่อไว้เอาไว้นอนฝันย้ำหรือไม่ก็ไปแปะหน้าพี่บอย แรง ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว ตอนเช้าที่มาว่าหนักแล้วนะ กับกลุ่มคนที่แต่งตัวมาตกเย็นมากำลังจะเข้าคอนเสิร์ตโอ้โหมองไปทางไหนก็มีแต่ผ้าไทยมองไปทางไหนก็จัดเต็มกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะตื่นเต้นมากในรอบ ยี่สิบ ปี ไม่เคยมาดูคอนเสิร์ตใครเลย เป็นแบบออกจากบ้านมาได้กับเขมจิราต้องรอดจริงๆ
ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเลย แล้วจะร้องเพลงเขาได้เหรอ
โอ๊ยตายแก๊งเขมนี่รู้จักทุกเพลง
ทุกเพลงเลยเหรอ
ทุกเพลง
อ่ะลอง sample สักเพลงหนึ่ง
เพลงที่เติ้ลร้องกันเลยเพลงนี้
อ่ะ
ก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทนตากแดดทั้งวัน
เออ เออ เออ
มีหลายเพลงเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะจ๊ะด้านในนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเชื่อว่า วันจันทร์ที่จะไปทำงานไม่มีเสียงแน่นอน ฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูลูกๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
อยู่ตรงนี้อีกทียังอีกแล้วได้ไหม อยู่หัวใจ ต้องรักเธอก่อน
ว้าว
เกาะบอก
ฮะ
พระเจ้าครับผม
เกาะบอกพระเจ้า
เกาะบอกเลย เกาะบอกเลย คุณโตในร้านเกมใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าแก๊งพวกที่นี่มา ยำร้านยำอ่ะ เออ เนอะ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ตอนนี้กำลังสบายไม่ว่าจะมีแฟนทำไม ทิ้งเบอร์เอาไว้ก็ดีนะ
สวยสวยเลิศเลิศเกิดมาพร้อมความมั่นใจ ไม่คิดอยากมีคนรักเบื่อนะผู้ชาย
ยื่นอะไรมาเนี่ย
ตั๋วไงคุณ
อ๋อ ตั๋ว ตั๋วในจินตนาการ ให้ความเข้าใจกันนะคะท่านผู้โดยสารทุกท่าน เออ อยู่ตรงไหนนะที่นั่งอ่ะ
โอ้ย นี่ไม่รู้กันจริงๆหรอว่าบ้านไทยโบราณแบบเนี้ย มีแค่ที่เดียวเท่านั้นแหละ ที่ไหนอ่ะ ครับ บ้านไม่ได้พระโขนง โอ้ย แม่นงแม่นาคอะไร ผีเผลอมันจะไม่มีจริงได้ไง เออแล้วเธอจริง ถ้าผีมันมีอยู่จริงอ่ะ มันก็ออกมาสิวะ ออกมาเลย
ไปแล้วนะคะ ไปจริงๆนะคะ
โอ้แกงโอ่ง
ครบเลยครบเลยพี่นักร้องพี่นักแสดง
ทุกคนที่มาที่นี่มาเพื่อดูพวกเราแก๊งเขมจิรา มัน พอมันคิดว่ามันเป็นแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะพวกเราจะถูกรักจากแบบ พี่ๆแฟนคลับแบบมากมายขนาดนี้ก็ขอบคุณที่ support จนทำให้เราได้กลับมาอยู่บนเวทีนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้ ภาพภาพนี้แบบ เหมือนภาพที่แบบผมแบบฝันเห็นมาตลอดตั้งแต่แบบเด็กๆสมัยยัง แบบ ยังไม่รู้เลยว่าแบบ การร้องเพลงคืออะไรไม่รู้ว่าแบบผมเองชอบร้องเพลงแล้วก็แบบ ดูพี่ๆศิลปินคนอื่นที่มาร้องบนเวทีแล้วก็แบบอยากเป็นเหมือนพี่ๆเขาบ้างแต่ว่าวันนี้แบบผมเหมือนแบบได้ทำตามความฝันของผมเป็นจริงแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
หวังว่าทุกคนจะ เก็บ ภาพความทรงจำในวันนี้ ไว้เป็นความทรงจำที่ดีของทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
สีตกแต่งความคำมาโอ้เจ้าดอกไม้และทู เทียน น้อง
แต่ว่าฉันก็เชื่อไปแล้วฉันคงต้องคอยอ่อน ลองให้คอยก็คอยตามโลกพ่ายแพ้ทุกสงครามใครมาเตือนก็พยายามบอกป้องตัวเธอ
วันนั้นละนอ ละนอ
โอ้ลูก
ที่จะพบ
ในครอบครัว แต่ชีวิตมันเต็มอยู่ในกรงเมื่อความรักให้มันเกิดมันก็เลยทางทุกอย่าง
สุริยา เดือลาลับ คณะนั้น เดินปี เรินควัน มหานาทีอารมณ์เมรีรำรีรำไร สำเนียง มา ลูกลองหน้าตา มาซอยเอิญ ขวัญ ให้อายุ
โ
โอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าครบรสมากเลยนะคะ ทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งโรแมนติก ทั้งตลก ทั้งโอ้โห แล้วก็สนุกมาก ประทับใจมากๆนะคะ กับคอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดนะคะ ขอบคุณลูกๆทุกคนที่จัดโชว์ดีๆ มาฝากพวกแม่ๆนะจ๊ะ happy มาก แล้วก็จะติดตามเขมจิราตอนพิเศษ แล้วก็อื่นๆที่ลูกๆจะทำออกมาต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมาก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เสียงแห้ง กรี๊ดซะเสียงแห้งเลยทุกคน